นี้หัวไม้อันเก่าครับ แล้วก็ Wayo น่าทิ้งไป ยี่สิบห้า หลาได้ครับ อันนี้โดนเต็มทั้งคู่นะครับ อันนี้ Wayo Wayo ครับจะใช้เหลือระยะประมาณสัก เก้าสิบห้า
เบอร์ดี้พัตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกือบไปแล้ว ผลงานคืออะไรครับ
ปาก